เรื่องการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน การท่องเที่ยวตามศาสตร์พระราชาครับ ผมลองร่างไอเดีย ก็คือเอาจากที่อาจารย์คิด อย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วผมก็ไม่รู้มันจะใช้ได้ไหมนะครับแต่ผมคิดว่า คือมันน่าจะเริ่มจากคน
อืม
เรื่องทั้งเรื่องการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนตามศาสตร์พระราชาเนี่ยมันน่าจะเริ่มจากคน
อืมอืม
ไม่ว่าคนที่เป็นนักท่องเที่ยว
อืม
หรือคนที่เป็น ไกด์เป็นคนจัดการการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็ต้องมีความรู้แล้วก็มีคุณธรรม
อืม
ก็เพื่อไปสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนแล้วถ้าทำได้ตั้งแต่เรื่องคนเรื่องการสร้างความสมดุล อะไรเงี้ย แล้วก็ให้มันสมดุลในสามมิติ
อืม เพราะมันเริ่มต้นจากคนเพราะว่า ไอ้หนึ่งเราต้องเข้าใจว่า งานที่พระองค์ท่านทำเนี่ยมันงานพัฒนาคนนั่นเอง แล้วก็รู้จักพอรู้จักแบ่งปันรู้จักให้ สังคมที่มันรู้จักให้มันก็มีความสามัคคีกัน มันก็ลดความเหลื่อมล้ำคนรวยรู้จักให้คนจน คนฉลาดแบ่งปันให้คนอ่อนแอหรือแม้แต่คนที่ดูเหมือนจนกว่าแต่มีน้ำใจมีแรง มีธรรมชาติที่เหนือกว่าก็ให้ คือสังคมมันก็เอื้อเฟื้อกัน อันนี้ก็เป็นมุมของคุณธรรม หรือแม้แต่ความรู้ เราจะทำเรื่องการท่องเที่ยวเราไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเราไม่รู้เรื่องเลยกับใครที่จะมาเที่ยวเราไม่รู้จักสินค้าการท่องเที่ยวเราไม่รู้วิธีที่จะดูแล ให้สินค้าการท่องเที่ยวนี้ยังทรงพลังที่จะดึงดูดคนมาเที่ยวอยู่ ไม่เรียนรู้ไม่สนใจ แล้วจะไปจัดงานท่องเที่ยวได้ยังไง ต้องรู้แม้กระทั่ง ต้องรู้ใจนักท่องเที่ยวด้วยว่าเขาจะมาท่องเที่ยว เพื่ออะไร การที่เขามาท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยถ้าเขามาท่องเที่ยวเหมือนญาติถ้าเรารู้ใจเขาเหมือนญาติเขาก็ให้เกียรติเราเหมือนญาติ ไม่ใช่แบบนั่งเที่ยวมาจะเอาอะไรได้ดั่งใจหมด จะทำลายป่าจนหมดจะทำลายวัฒนธรรมเราจนหมดเพื่อแลกกับเงินไอ้นี่มันเป็นการท่องเที่ยวแบบตาโต คือเอาเงินเข้าว่าขอให้ได้เงินมา กูจะต้องทำลายวัฒนธรรมตัวเองจะต้องไป ทำทุกอย่างเพื่อให้นักท่องเที่ยวพอใจเนี่ย โดยไม่สนใจว่ารากเหง้าของสังคมไทยเป็นยังไง โลกนี่ถ้าไม่มีศีลธรรมไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่มีความอายต่อบาปไม่มีความกลัวต่อบาป โลกมันอยู่ไม่ได้ ศาสนาที่พระเจ้าอยู่หัวองค์นี้เนี่ย ศรัทธานับถือคือศาสนาพุทธศาสนาพุทธสอนไว้ชัดเลยว่าคุณธรรมสำคัญของมนุษย์ที่จะรักษาโลกไว้ได้เนี่ยก็คือหิริโอตตัปปะ โลกทุกวันนี้มันไปเที่ยวกันมันไปทำอบายมุขเต็มไปหมดเลย ไปที่ไหนก็กินเหล้าเมายาไปท่องเที่ยวที่เอาสนุกเอาสนานเนาะ ศีลห้าเนี่ยเป็นพื้นฐาน ไม่กินเหล้าเมายาแต่ว่า นักท่องเที่ยวมาต้องมีเหล้าให้กิน ระยะยาวมันก็ ทำลายวัฒนธรรมอันดีงามของเราไปหมด เราก็ไม่ต้องไปแคร์คนที่ มันสนใจจะมาเที่ยวเพื่อหาเสพสุขกามกินกามเกียรติอะไรกัน ก็ไม่ต้องไปเอาใจใส่มันเราก็ใส่ใจ คนที่มาท่องเที่ยวแบบเคารพนับถืออารยธรรมนับถือวัฒนธรรมให้ความเคารพ ของวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นๆมีเยอะทั่วโลกคนไทยด้วยกันมันก็มีหลายจำพวกด้วยกันคนไทยบางกลุ่มเนี่ยก็โอ้โห ฉันไปเป็นลูกค้าเธอต้องบริการฉันทุกอย่างใช่ไหม คนไทยบางกลุ่มก็ให้เกียรติ ที่จะเคารพวัฒนธรรมของแต่ละ
เราก็เลือกทำกับคนที่เขา
เลือกทำ
ชอบแนวนี้
ใช่เพราะเราไม่ ได้ทำการท่องเที่ยวด้วยความโลภ
ครับ
เราทำการท่องเที่ยวเพื่อจะเผยแพร่ให้ความรู้คนมาเนี่ยก็จะได้เห็นวิถีวัฒนธรรมของคนไทยที่เคารพนับถือพระราชาองค์นี้ นะเคารพคุณธรรมเคารพศีลธรรมปฏิบัติตามหลักธรรมของ
ครับ อืม
ศาสนาของเราเอง
อืม
บางแห่งนี่หนึ่งไปกินอาหารที่เป็นธรรมชาติแท้ๆเนี่ยก็ไม่ใช่ขายกันเอาเงินเป็นหลักมีเท่านี้คุณภาพมีเท่านี้หมดนี้ต้องรอคิวอย่างเงี้ย เหมือนกันแหล่งท่องเที่ยวทุกที่มันก็จะมีข้อจำกัดของธรรมชาติ
อืม
ข้อจำกัดของวัฒนธรรม
ครับ
ที่รับได้เท่าไหร่มี carrying capacity
อืม
นะ capacity ที่จะรองรับคนไปเที่ยวเต็มที่วันละ 5,000 คน นะไอ้ธรรมชาติมันก็จะไม่พังทลายลงไปวัฒนธรรมก็จะไม่เสื่อมสลายลงไป
อืม
ถ้าโอ้โหคนเฮโลก็ไม่รับ 6,000 หมื่นคนก็รับ
อืม
มันเกินกำลังสุดท้ายเน่ากันหมดทั้งบ้านทั้งเมือง
อืม
เน่าทั้งน้ำเน่าทั้งธรรมชาติแวดล้อมขยะเต็มบ้านเต็มเมือง
อืม
กลางคืนก็เต็มไปด้วยแสงสีเสียงเมากัน ถ้าเราจะทำเรื่องอะไรต้องรู้เรื่องนั้นให้รอบ
อืม
ต้องรอบรู้และต้องรอบคอบในการที่จะ
อืม
ปล่อยนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่าให้เกินกำลัง
อืม
ต้องระมัดระวังเสมอเนี่ย 3 รอเนี่ย
อืม ครับ
ต้องรอบรู้รอบคอบระมัดระวังถ้าเราให้การศึกษาแบบเคารพ ท้องที่นั้นๆทั้งภูมิศาสตร์ ศาสตร์พระราชาองค์นี้ก็คือต้องสอดคล้องกับภูมิสังคม วิถีการทำนาวิถีการใช้ชีวิตอยู่กับท้องไร่ท้องนาแบบโบราณโบราณเนี่ยมันเป็นวิถีที่ทั่วโลกอยากเห็นไม่ใช่อยากเห็นเฉยๆเขาอยากได้ลงมือทำด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจัดบริการให้เขา ไอ้การที่นักท่องเที่ยวอยากเห็นอยากมาร่วมลงมือทำแล้วก็ถือเป็นทุนพร้อมจะจ่ายเงินเนี่ยมันก็เป็นแรงจูงใจให้ ชุมชนนั้นเนี่ยเขารื้อฟื้นวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาขึ้นมาซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ดีที่เหมาะสมกับการอนุรักษ์ธรรมชาติของการอนุรักษ์ ขนบประเพณีเอาไว้ มันก็เป็นแรงเหมือนก็เป็นแรงผลักดันการท่องเที่ยวก็กลายเป็นพลังผลักดันให้ชุมชนลุกขึ้นจัดการ ชุมชนของตัวเองให้ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมไม่ทำลายวัฒนธรรม มันก็จะฟื้นฟูทั้งสภาพแวดล้อมฟื้นฟูทั้งวัฒนธรรมกลับคืนมาใหม่ได้การท่องเที่ยวเนี่ยมันสร้าง GDP มากที่สุด แล้วก็เร็วที่สุดมันอาจจะเปราะบางถ้าทำไม่ดีนักท่องเที่ยวก็หายแล้วก็เจ๊งง่ายพูดง่ายทำให้รวยก็ง่ายทำให้เจ๊งก็ง่ายที่สังคมเนี่ยกำลังสนใจเรื่องความร่ำรวยกัน แล้วก็ถือโอกาสใช้โอกาสเนี้ย พาการท่องเที่ยวมันถูกทิศถูกทางให้มันเหมาะสมกับความเป็นจริงของสังคมไทยให้มันเหมาะสมสอดคล้องกับศาสตร์ของพระราชา
คือคนรุ่นใหม่เนี่ย ที่เราสอนไปอ่ะคืออาจารย์คิดว่ามีเทคนิคอะไรที่อยากให้คนรุ่นใหม่มาทำแบบเนี้ย
ผมว่าง่ายที่สุดก็คือให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมาดู
ครับ
แล้วก็ฟังเขาว่าคนรุ่นใหม่เขาคิดยังไงเขาจะบอกกันเองยังไง
ครับ
ให้คนรุ่นใหม่เขาคุยกันเองภาษาเขาเอง
ครับ
แต่ว่าเขามาสัมผัสที่นี่ได้กินได้ดูได้เที่ยวได้เจอสังคมดีๆอย่างนี้ ก็เท่าที่สัมผัสมานี่ใครก็บอกว่าอุ้ยมันน่าภาคภูมิใจเหลือเกินที่มาเห็นที่นี่ ก็ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาไปติดต่อสื่อสารกันเองโอ้เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เขาใช้สื่อออนไลน์สมัยใหม่ง่ายมาก เขาก็สามารถติดต่อกันได้แล้วเขาพูดภาษาเขาเองแทนที่เราจะไปพูดภาษาเบบี้บูมคนรุ่นใหม่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
ครับ
อาจารย์ขอบคุณครับ
ยินดีครับ